ปีนอยู่ได้ไม่ใช่เสา และนี่คือตัวละครของหน่วย Assault ลุงจะให้เขาถือ sniper PSR ประเด็นหลักคือมีบันไดแล้วขึ้นต้นไม้ได้ จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ sniper แล้วอยู่บนต้นไม้ใน Battlefield 6 มาดู
เอ๊ะ
ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเกมด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ต่าง ม่วง
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ